สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอีสานใต้ บ่ได้พบเจอกัน อันเป็นเดือนละมั้งพี่น้องบ่ได้ลงคลิปสองอาทิตย์แล้วล่ะ ข้าแต่สามเขาพี่น้องเอ้ย วานเขากับบ่เกิด น้ำท่วม มื้อนี้ก็อยู่กับงัว ก็เลย ส่งงานไว้จักส่งคลิปไว้จักหน่อยเนี่ย สามเขาทุกมือแล้วพี่น้องเมื่อยหลายเลยบ่ได้ถ่ายคลิป พี่น้องเอ้ยงัวก็ยืนคอกมา สิเป็นเดือนเลยเด้นี่ตั้งแต่ลงเฮ็ดนามานี่ สิเป็นเดือนแล้ว พี่น้องเอาไปเลี้ยงมันได้กันเนาะงัวไหมคุณ ปานนี้ฝนก็ตกมันก็แฉะเนาะแฉะก็แยกใหญ่เอาไปไว้ทั่วทีบทั่วแดนพุ่น กระจัดกระจาย ที่ไหวศูนย์เก้าหกของข่อยคลอดแล้วเด้อพี่น้องคลอดแล้ว ลูกเพิ่นก็เจ้ามาวินได้เดือนหนึ่งนั่นแหละนี่แหละเพิ่นนี่ ที่คนอีสานใต้เคยสงสัยแต่ก่อนเนาะว่าซื้อเพิ่นมาว่าเพิ่นท้องหรือบ่ท้อง สรุปแล้วเพิ่นก็คลอดลูกให้อีหลีโอ้ยดีใจหลายที่บ่ถือเพิ่นตัว <laughs> ย่านแต่เขาตัวเนาะเฮาซื้อของซื้ออัน งัวในออนไลน์นะพี่น้องซื้องัวในออนไลน์เฮาก็ย่านเพิ่นตัวเฮา อันก็ถือว่าโชคดีอยู่เนาะออกมาก็เป็นตัวผู้เนาะ ก็งามอยู่เด้พี่น้อง ซื้อให้เพิ่นเจ้ามาวินพอเพิ่นพอเพิ่นอันมาวินเนาะเพิ่นทับมาวินมาให้พอนอก ตัวนี้ก็ พี่น้องเอ้ย ทับเนาะ ทับเลี้ยงมาตั้งห้าเดือนหกเดือนพี่น้องเพิ่นละขึ้น บ่ติดจังหูว่าบ่ติดโอ้ยเลี้ยงมาจนหกเดือนเพิ่นจะทับใหม่ไปได้ สองอาทิตย์ ทับมามาทับใหม่ได้สองอาทิตย์แต่เห็นเพิ่นมีน้ำมีนวลเนาะเห็นเพิ่นมีน้ำมีนวลโอ้ยแล้วว่า อัดอาหารจนว่าว่ามันว่ามันเพิ่นท้องแล้วเนาะว่ามันเพิ่นท้องก็เลยอัดอาหารเพิ่น เค เอฟ หกแปดเด้อตัวนี้ ตัวนี้ เค เอฟ หกแปด อัดอาหารว่าสันอ้วนพี่ตู้พี่ตุ้ยแล้วว่าแต่ว่าแต่ท้องพี่น้องโอ้ยสรุปแล้วเพิ่นบ่ท้อง อันให้ข่อยเลี้ยงมาจนว่าหกเดือนจังฮู้ ข่อยก็เบิ่งงัวท้องบ่เป็นแล้วเพิ่นท้องสาวนำเนาะข่อยก็เห็นเพิ่นมีน้ำมีนวลขึ้นข่อยก็ว่าแต่เพิ่นท้อง ก็เลย อัดอาหารว่าสัน ทับใหม่ไปได้อันอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ล่ะถ้าเบิ่งสิติดอีกบ่ อันตอนทับครั้งแรกก็บ่เห็นเพิ่นขึ้นเด้ บ่เห็นเพิ่นขึ้นจักเทื่อเด้ก็เลยว่าแต่เพิ่นท้องแต่ว่าเพิ่นเป็นงัวแม่สาวเนาะ อายุบ้านได้ฮอดสองปีเด้พี่น้องพอแต่อัน น่าจะประมาณ ยี่สิบเดือนนี่แหละ สิบเก้ายี่สิบเดือนนี่แหละงัวตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่ง คลิปนี้ก็ ทักทายเพื่อนๆเนาะ หนาไฮหนาหน้าเนาะเขาผู้ใดงามเนี่ยเนาะฝนตกดีบ่ สุรินทร์ก็ตกดีอยู่พี่น้องแต่ตกบ่ถึกหม่อง ตกเป็นบางหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านคนอีสานใต้ก็บ่ค่อยตกปานใด แต่ไปตกไปตกหมู่บ้านอื่น พี่กับน้องสองตัว <laughs> กินอิ่มแล้วก็นอน หน้าไฮ่หน้านาบ่มีให้เพิ่นแล่นเนาะพี่น้องบ่มีหม่องบ่มีบ่มีบริเวณให้เพิ่นแล่นคันเพิ่นได้แล่นนี่เพิ่นคือสิแข็งแรงใหญ่ไวอยู่ดอกตอนตัวน้อยนี่เพิ่นจะได้เดือนหนึ่งนี่ เพิ่นบ่ค่อยได้แล่นแหมมุดซ้ายมุดขวาอยู่ มุดมุดตามหัวนะ <laughs> มุดซ้ายมุดขวา <laughs> อันนี้พี่เพิ่นนี่เพิ่นออกมากะหน้าหน้าแล้งเนาะหน้าแล้งมีบริเวณเนาะเอาไปทุ่งนาได้แล่นน่ะแล่นทุกเช้าแล่นทุกแลงเพิ่นก็เลยใหญ่ไวนะแต่ตัวนี้ติบ่มีหม้องแล่น คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ